ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ ฝากช่างบ้านๆจักคนเด้อครับผม พอมีโฆษณาเข้าก็ฝากดูนิดนึง พอช่างมีทุนไปต่อหารถถูกๆให้พี่ให้น้องครับ อ่า สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง ช่างหนุ่มเด้อครับผม ค่ำมืดดึกดึกดื่นดื่นไม่หลับไม่นอนจ้ะ ก็ที่ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามนะเด้อจ้ะ เผื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาก็จะได้แจ้งเตือน เผื่อถูกใจใครเบิ้งชอบใจใครบ้างนะจ๊ะจ้ะ วันนี้ก็มีเข้ามาใหม่สามคัน ครับผม อ่า เห็นพี่น้องถามหาจ้ะพี่น้องถามหาเวฟร้อยมีเวฟร้อยรุ่นเก่าสตาร์ทมือไหมอ่า อู้ หายากเลยครับผม ยากครับ ยากยากมากๆแล้วก็พอดีได้มาครับมันมันเหลือน้อยแล้วล่ะครับผม ถ้าเป็นตัวใหม่ๆมันยังพอหาได้อยู่แต่ว่าเป็นตัวคาบูจะหาสตาร์ทมือนี่ นิดนึงเลยครับผมยากอยู่ เห็นเขาขายกันในกลุ่มบางคนเขาก็ยังขายกันราคาเหมือนรถใหม่เลยครับ สี่ห้าหมื่น <laughs> จัดสภาพแล้วสวยๆนะจ๊ะเรียบร้อยตัวนี้ ก็ว่าไปเด้อผมก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกครับ เห็นเขาว่ามา วันนี้ก็เลยมานำเสนอมีเวฟเข้ามา มีเหลี่ยมทุกคันครับผม เวฟเข้ามาสองคันแล้วก็มีโอมีโอนี่มาหลายวันแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้มา เล่าให้พี่ให้น้องฟังจ้ะ สมัย ท่อแตกก็เอาไปเชื่อมแล้ว เดี๋ยวประกอบให้จ้า มันมี หนึ่งสองอ่ะคันนี้รถรถมีมาแค่เหลี่ยมทุกคันเด้อครับผมมีคัน มีโอนั่นมีสำเนาบัตรมาให้ครับ ขาดเกินครับผมรถขาดเกินต้องจดใหม่มีแค่เหลี่ยมจ้า ถ้าสนใจก็จัดส่งได้ทั่วประเทศไทยเด้อ อืมเพื่อจะให้ปั้นก็ปั้นได้ครับผมถ้าอยากให้ปั้น ช่วงนี้ก็พอมีบุคลากรอยู่จ้ะ ได้ลูกน้องกลับมาคืนช่วยงานอยู่สองคนก็จะคล่องหน่อยเร็วหน่อยอยู่จ้ะ งานที่ข้างๆก็เสร็จไปหลายคันแล้ว จ้ะผมก็ลุยมาลุยเดี่ยวมาหลายเดือนแล้ว ครับผมก็ สู้ต่อไปครับพี่น้องอ่ะ ข่าวความเนาะ อันนี้เป็นเวฟร้อยเวฟร้อยตัวเก่าเลยเด้อจ้ะตัวแรก ตามสภาพครับผมคันนี้ก็ค่อนข้างครบค่อนข้างสมบูรณ์ครับผม มีโช้คสิ่งมาอันนึงเบาะขาดหมดนี่ เบรกหน้าไม่มีจ้ะ ปั๊มไม่มีสายโดนตัด อาจจะ นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปครับผมตามสภาพครับชุดสียังเป็นเดิมอยู่เด้อครับ เดิมบาง ครับบางจนหายหมดแล้วครับ เป็นเดิมๆมันมีมีชิ้นใหม่มีไฟหน้า มีไฟหน้ากับหน้ากากเด้อครับที่ร้อยเขาเปลี่ยนมาใหม่ อ่า โดยรวมดูโดยรวมภายนอกก่อน เข็มไม้เข็มอะไรก็หักอยู่เป็นตัวไม้ฟ้าจากเอาไม้คันไหนแล้วมาใส่ ตัวนี้จะเป็นตัวเก่าเด้อครับปิดเปิดไฟหน้าได้ ตามสภาพครับผม อ่าดูก่อนดูก่อนชืดเบาะก็ ห่อก็ได้หรือเปลี่ยนก็ดีครับผม รถขับขี่ได้เลยเด้อครับผม คันนี้ อาการ เครื่องยนต์ที่เสียคือ หลักๆก็คือท่อแตกแล้วก็รถกินหัวเทียนครับผม นี่ข้างของคันนี้ หัวเทียนสี่ห้าหัว ครับผม อาการที่ดูแล้ว น่าจะ กินเบนซินจ้ะ ปรับผมผมปรับตั้งให้เบื้องต้นไปหน่อยหนึ่งเด้อ แต่ถ้าจะหายให้หายให้จบเลยก็ ต้องตอนน้ำมันใหม่อ่าทำใหม่เอา จ้ะหรือเปลี่ยนคาบิวใหม่ก็ได้เปลี่ยนคาบิวใหม่เสร็จก็ต้องปรับตั้งให้มันจนน้ำมันบางเด้อครับผม อ่าประมาณนี้ฟังเสียงโชว์สาวกัน รถเครื่องเย็นๆเด้อครับ เครื่องเย็นๆเครื่องเย็นยังไม่ได้อุ่นเครื่องก่อนเลย อ่ะเครื่องเย็นสตาร์ทง่ายอยู่ครับผม มีเยิ่มมีซึมเด้อครับผมแต่ว่าเดิมครับผม นิ่มนิ่งอยู่ จ้ะให้ดีกับตี พอขี่ได้ไหมขี่ได้แต่ว่าให้จบเลยมันก็ต้องทำนะครับ เวฟเวฟเวฟไม่ไม่รับประกันว่าเครื่องดีจ้ะแต่ก็ขับขี่ได้ ไปลองขับดูแล้วคาดพอได้แต่ก็หอนนิดนึงไม่ไม่มากครับ ประมาณนี้ เผื่อสนใจครับผม คันนี้อยู่ แปดพันห้าร้อย เด้อครับผม โอ้ยเวฟร้อยอยากซื้อคันละ สามสี่พัน อยู่ครับมันไม่มีครับ <laughs> มีมีได้เดี๋ยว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  เว็บหนึ่ง อ่ะนี่ครับผมเวฟร้อย สามพัน บาทเล่มอยู่หน้ารถเด้อครับ สามพัน บาทมีล้อหน้าล้อหลังครบอยู่เด้อครับผมเครื่องมีอยู่ครับผม สามพัน บาทนี่รถราคาถูกมันก็ยังงี้ครับตามสภาพ เคยพ่วงมา อ่าประมาณนี้ชุดสีไม่มีมาครับผม ก็นี่เด้อคันนี้ สามพัน ถามว่าถูกที่สุดมีไหมมีแต่ว่ามันก็ยังไม่พร้อมขี่ครับผม โอเคคันแรกผ่านไป เผื่อสนใจเด้อโดยรวมก็ขับขี่ได้เลย แต่ว่าถ้าจะให้จบเลยก็ต้องไปเซตใหม่ครับผม เปลี่ยน หรือจะให้ทำให้ก็ได้อ่าค่อยว่ากันตกลงกันได้ครับผม แต่ว่าราคาจะสูงหน่อยเด้อครับเพราะว่าต้นทุนมันสูงครับ ครับถ้าให้ทำให้ปั้นหรือจะเอาทำแค่ซ่อมเฉพาะที่ไม่ดีก็ได้ครับผมเปลี่ยนโซล่าลิ้น เปลี่ยนทำท่อนบนให้มัน เงียบเงียบเงียบไม่ควันไม่กินหัวเทียนอ่าแค่นั้น หาเบาะใส่ใส่เบรกอะไรก็ว่ากันไปพักถงพักเท้ายาง แค่นี้ชุดสีไม่เปลี่ยนก็ก็ได้อยู่ครับน่าจะจบอยู่ประมาณสักหมื่นนิดนิด หมื่นเอ็ดหมื่นสองแค่นี้ก็ก็ได้ได้ได้รถขี่ ให้มันเครื่องดีแล้วจ้ะ ประมาณนี้เด้อเผื่อสนใจ ถ้าไม่เน้นถ้าไม่เน้นสวยงามมากตัวนี้ก็พอใช้ได้ครับผมเดิมๆอ่า มาคันที่สองครับผมคันนี้ Special Limited Edition เด้อครับผมที่พี่น้องถามหาแล้วจ้ะ มัน Special ตรงไหนคือตัวนี้เป็นสตาร์ทมือครับผมเป็นตัวสตาร์ทมืออ่า ปุ่มปุ่มนี่เด้อลองเช็คไดสตาร์ทให้จ้ะ ฟืด อีกหน่อยนึงโอเค ประมาณนี้เด้อครับเรียบร้อยสตาร์ทมืออ่าเดี๋ยวรายละเอียดจะแจ้งให้ฟังจ้า ปุ่ม จะจะฮักๆหน่อย พอดีคันนู้นกับสตาร์ทมือ อ่าผมสั่งตัวสวิตช์มาแล้วแต่ว่าก็ว่ากันไปครับค่อยเอามาใส่นี่ อันนี้ขายคันนี้ไม่มีเหลี่ยมเด้อครับผมผมขายไปแปดพันครับผม พี่น้อง พี่น้องก็รับไปให้ดูแลแล้วก็ให้ปั้นให้อยู่จ้ะกำลังที่ทำให้จ้ะค่อยเก็บงานให้ มันหายากครับผมเวฟเวฟลอยน่ะมันไม่อดดอก กันไหนก็มี หนึ่งในพันครับรถรถสตาร์ทมือ ยังยังเช็คไม่จบเลยครับคันนี้ แต่ว่านิ่มนะครับ โจโจ เปลี่ยนขบูใหม่ อ่ะยกตัวอย่างให้ฟังครับผมคร่าวๆคร่าวๆ ครับผมคันนี้ก็ มีเหลี่ยมเด้อ คันนี้ผมขออยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย ครับผม รถไม่สวยหรอกครับผมแต่ว่ามันได้ตัวสตาร์ทมือ ตัวนี้หายากมากครับในในชั่วโมงนี้นี่ก็เป็นตัวที่คนเขาหากันเลยครับผม ในกลุ่มในอะไรก็หากัน เขาหามันมันคลาสสิกแล้วมันมันมันหายาก คันนี้เพิ่งประกอบเข้าคืนเด้อครับผมไดสตาร์ทใช้ได้ครับผม นี่ไดสตาร์ทแล้วก็สตาร์ทมือใช้ได้ แต่ว่า ต่อตรงครับจิ้มไดเอา มันไม่มีแบตไม่มีอะไรครับผมแล้วก็ระบบไฟยังไม่ได้เช็คอะไร เผื่อรีเลย์มันใช้ไม่ได้เผื่อนุ่นเผื่อนี่แต่ว่าระบบสตาร์ทยังใช้ได้อยู่จ้ะ มีหลุดหลุดบ้างมี วันเวสตาร์ทหลุดหลุดปึ๊ดปึ๊ดหน่อยนึงแต่ว่าก็โดยรวมก็ใช้ได้ครับผม รถขับขี่ได้เด้อครับผม มีหอนมีดัง แต่ว่าคันนี้ไม่ควันนะ อ่ามีหอนมีดังครับผมแต่ว่าก็เป็นรถเดิมนี่แหละจ้ะ เป็นรถเดิมเป็นรถเดิม ให้ดีให้สวยให้งามก็ปรับสภาพเอาจ้ะ ชุดชุดยูบ็อกข้างหลังไม่มีชุดชุดกล่องใส่แบตไม่มี นี่ก็พอได้มีหม้อกรองมีอะไรครบอยู่เด้อจ้ะ คันนี้ เขาหาเก็บชุดเวฟร้อยสิบไอมาใส่ให้ข้างหน้าครับผม พอใช้ได้ สภาพ ถ้าเอาขี่ได้เลยก็ขี่ได้เลยเด้อครับผม เก้าพันห้าร้อย แต่ว่า คือตัวนี้ก็แนะนำหน้าปั้นมากครับผมเพราะมันเป็นตัวสตาร์ทมือ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้อ่าอะไรก็ไม่นวลไม่สวยมากแล้วครับผม ถ้าสะดวกเป็นเวฟด้วยครับถ้าอยากปั้นเบิกเลยครับเรือนไม้ก็สองสามร้อยอ่าสามร้อยกว่าบาท เทียมก็ใช้ได้ครับ ปืนไฟหน้ากางหน้ากากคันนี้เบรกอะไรมีด้วยครับผมรถขับขี่ได้ตั้งสองคันครับผม คันนี้จะดังกว่าหน่อยหนึ่ง แต่ว่ามันพิเศษตรงสตาร์ทมือครับผม อ่าเผื่อสนใจก็ชอบกระทักลักกระโทรมาเด้อพี่น้องเอ้ย ทักไลน์ทักอะไรมาก็ได้ครับผมจัดส่งได้คือกว่าละครับผม อืม โอเคแล้วก็มีโอครับผมมีโอ มีโอตัวนี้เดิมๆตามสภาพเด้อครับเป็นตัวล้อแม็กจ้ะ รถก็มีใช้งานมาพอสมควรนะจ๊ะตามสภาพครับผม ในล้อแม็กแท้หน้าหลัง ชุดสีมีแตกมีหักมีเหล่าเด้อครับผมไฟแตกนี่ ชุดสี ปืดปืดปืด มีเย็บมีเย็บ ชิ้นส่วนหายแต่ว่าไม่ในไม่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 แน่ใจว่าล่มแรงล่มอะไรไหม มีถลอกบ้างนี่นี่ล่มรอยล่ม ประมาณนี้ครับผมเรือนหมอกเรือนไม้แต่คันนี้ราคาไม่สูงครับผมเผื่อสายปั้นเผื่อ ชอบรุ่นนี้ราคามันมันไม่ไม่โหดเกินครับผมคันนี้ผมขาย สามพันห้าร้อย เด้อครับ ขายแบ่งกันไม่ใช่ครับสำเนาบัตรนะ เล่มป้ายครับผม ตามสภาพเลยท่อรอยผุ รอยผุจะเอาท่ออะไรใส่มาก็ไม่รู้อ่า ว่ากันไปครับผม รถไม่มีกุญแจมาแล้วก็ผมไม่ได้เช็คอะไรเลยมันไม่มีขาสตาร์ทด้วย ก็เลยยังไม่ได้เช็คอะไรครับผม ก่อนจอดเขาว่า อ่า รถเขาเบิกเสือใส่ใหม่เราเราประกอบแล้วมันยังควัน เขาว่าอย่างนั้นนะครับ เสือสูบตัวนี้เขาว่าเบิกใหม่ เบิกใหม่ อาจจะทำไม่จบทำไม่ดีหรือทำไม่ ผ่านก็ว่ากันไปครับผมตามตามที่เขาแจ้งมาเด้อถ้าเป็นอะไรยังไงผมไม่แน่ใจ พอได้พอได้ ได้ตัวล้อแม็กจ้ะชุดสี เต็มพอได้อยู่แล้วก็เพล่างไม่มี ครับผมตัวนี้ เห็นคนที่เขาเอามาขายให้เขาว่าเขาจะเอามาให้อยู่ให้เพิ่มอยู่เอาชุดสีมาให้อีกชุดหนึ่งอ่าบอกเออเอามาเอามาเอามา ก่อนเอามาให้เนี่ยว่าโอ้ยางงามสร้างหนุ่มเดี๋ยวค่อยเอามาส่ง งามงามงามมาเด้ รถงามเต็มเปี้ยล้อแม็กมันตัว โอ้ยผมก็เลยเอาครับผมผมไม่เห็นรถครับซื้อซื้อต่อคนเฒ่า พ่อค้าแหละครับพ่อค้าที่ อยู่กันมาหลายหลายปีนี่แหละที่เอาอะไรมาส่งอะไรก็ว่ากันไปแหละครับผม จ้ะ ซื้อเข้ามาสามพัน ขอเบิ่งเล็กน้อยครับผม ประมาณนี้เด้อเผื่อชอบครับผมเผื่อหาไปปั่นหาไปทำขี่เล่น ไปซ่อมเอาจ้ะ แล้วก็สมัยสมัยผมผมทำหลอดไฟให้หมดแล้วเด้อครับ หลอดไฟขึ้นครบหมดเลยไฟหน้า ไฟหน้าใช้ได้แล้ว แล้วก็ท่อเอาไปเชื่อม พอดีไปเชื่อมแผลนึงกับไปแตกล่าวอีกแผลนึงก็เลยเออเดี๋ยวเอาไปเชื่อมใหม่พรุ่งนี้ ครับ เดี๋ยวสนใจครับผม หกพันห้าร้อย เพิ่มเติมในการซ่อมกับสามร้อยครับผม หกพันแปดร้อย เด้อจ้า รถคันนี้เครื่องดีอยู่ครับผมบิดออกจวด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 เลย ประมาณนี้ประมาณนี้ ถ้าดูรายละเอียดกับย้อนดูคลิปก่อนๆก็ได้เด้อครับผมผมลงไว้ให้อยู่ อ่า วันนี้ก็ ประมาณนี้ประมาณนี้มานำเสนอพี่ๆน้องๆไปเด้อครับผม แล้วก็ เหลือคันเก่าๆนิดนึงให้ดูหน่อยๆเด้อ อ่าคันนี้ก็เคยเผื่อพี่น้องคนไหนยังไม่เห็นครับผมของน้องแมนอาหารทะเล เทน่านิวเอกสารเล่มสำเนาบัตรเด้อจ้ะ จัดส่งได้จ้าทำหมดไปสองหมื่นกว่าบาทสองหมื่นหนึ่งเห็นว่าอย่างนั้น แต่ว่าขายเพียงหมื่นหกพันจ้า จ้ะ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้เผื่อถูกใจใครเบิ่งชอบใจใครบ้างครับผมถ้าจะปั้นจะอะไรก็ไม่ต้องเหนื่อยจ้ะ อันนี้ปั้นขาดทุนให้ละจ้ะ โอเคครับผมคันนี้ก็ทยอยเก็บให้ fc เด้อครับผม เหลือน่าจะเหลือไม่เยอะอะไร ผมสั่งเบาะสั่งไฟสั่ง ประกับแฮนด์สั่งปอกแฮนด์สั่งนู่นสั่งนี่มาเพิ่มแล้วครับผมน่าจะอีก สามสี่ วันไม่น่าคำ ไม่กี่วันก็น่าจะเสร็จจ้ะ ครับสั่งไดนี่ ไดไดสตาร์ทมันไม่มีกำลังระบบสตาร์ทอุปกรณ์มันครบแล้วอ่าสั่งมาครบแล้วเดี๋ยวทำต่อยังไงเราแจ้งให้อีกทีหนึ่งเด้อจ้ะ ขบูขบูขบู เห็นขบูใหม่เทียม นี่ เริ่มเปลี่ยนเพิ่มเลยไปแล้วครับพักเท้าเอ่ยขาสตาร์ทเอ่ย วันนี้ก็เก็บไปหลายอย่างเก็บสีเก็บสันเพิ่มให้ใส่ขาบุ่งขาบีก เออน็อตตรงไหนมันไม่ดีไม่งามขาดเหลือก็เสริมไปละจ้ะ นิ่มดีจังจ้ะ เพิ่นว่าไม่เป็นไรเพิ่นไม่ซีเรียสครับผมไม่มีเล่มก็ไม่เป็นไร มันหายากเวฟร้อยสตาร์ทมือ จ้ะทำจะทำให้จ้ะไม่ผิดหวังหรอกจ้ะพี่น้อง FC ขอนแก่นจ้ะ ครับผม ก็เลยมาแนะนำคันนี้แหละผมว่า มันหายากครับชั่วโมงนี่หายากมากๆเวฟร้อยสตาร์ทมือไปหาดูเลยครับผมร้อยคันมีคันเดียวถึงไหมนะครับ เห็นก็ขี่กันแตกตึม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 นี่มีสตาร์ทมือไหมอ่า จ้ะประมาณนั้นเด้อ อ่ะโอเค โอ้โอ้เหลือคันหนึ่งสุดท้ายละสุดท้ายละ บ้านฝั่งนุ่นก็พอมีอยู่เด้อครับผมเก็บงานให้ FC อยู่ อ่าพ่วงหลังคาร้อยสิบไอ จ้ะอันนี้หมื่นแปดเด้อครับผม กลางวีกลางวันก็ไม่มีเวลาแต่มารีวิวให้เด้อครับผม เอกสารครบพร้อมโอนภาษี ยังไม่ขาดเด้อครับหกเจ็ด เดือนกันยา แต่ว่ารถก็ตามสภาพกับผมพ่วงมันมาอย่างนี้เด้อจ้ะ ผมยังไม่ได้ทำไมจ้ะ พอขับขี่ได้อยู่ ตามสภาพแล้วจ้ะโอเคเผื่อสนใจครับผม อ่าพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวไปส่ง พี่น้อง แก่งสนามนางเด้อครับผมเดี๋ยวเช้าๆไปส่งให้ครับผมร้อยสิบไอ อ่าล้อแม็กจ้ะปั้นใหม่จ้ะพอดีของน้องในทีมงานนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวไปส่งให้ขอบคุณมากที่ไว้ใจใช้บริการจ้า ฝากโอนด้วยครับผม จ้ะโอเคจ้ะเดี๋ยว วันนี้ก็มานำเสนอประมาณนี้เด้อครับผมเพื่อเป็นประโยชน์เพื่อ พี่น้องหาอยู่บ้างถูกใจพี่น้องเบิ่งเด้อ ครับวันนี้ก็จะมาลาประมาณนี้ครับผมฝากด้วยเด้อครับผมช่างหนุ่มจ้า ครับสวัสดีครับ